ทั้ง 2 คันนี้ออกรถ 100 บาท ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ มีบริการไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่ และจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โบค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ และวันนี้ค่ะพามาพบกับกระบะอเมริกันพันแกร่งนะคะ วันนี้นะคะมา 2 แบบ 2 สไตล์เลยนะคะ มาพร้อมกับเชฟโรเลตและพี่ฟอร์ดนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยนะคะ CHEVROLET COLORADO X-CAB 2.5 LT รุ่นปี 2015 คันนี้นะคะเป็นสีขาวเดิมทั้งลำเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอน มีรับประกันหลังการขายให้ค่ะ เรามาดูกันที่ผิวพรรณเลยนะคะ คันนี้ผิวพรรณสีขาวสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เคาะตรงไหนนะคะ บางตรงนั้นแน่นอนค่ะ และโคมไฟหน้าของเขาเป็นโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ให้ความส่องสว่างแน่นอนนะคะ และกระจังด้านหน้าของเขาที่โดดเด่นเลยนะคะ นั่นก็คือโบว์ไทสีทองขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แบบ 2 ชั้นแบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกแบบลูกแก้วสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ใครที่อยากจะขับขี่แบบเดิมๆแบบนี้ก็เท่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ชอบแบบแต่งซิ่งนะคะเชฟโรเลตไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนิดนึงค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมอัลลอยแท้จากโรงงานนะคะ ขนาดซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ขอบ 16 นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เท่ๆสวยๆแบบนี้เลย ลงตัวมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นแบบเปิดแคปได้นะคะ เรียกได้ว่า X-Cab เนี่ยใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ และสำหรับด้านท้ายรถของคันนี้นะคะ มือเปิดขนาดใหญ่เลยนะคะ ป้องกันการหนีบมือได้อย่างดีเลยนะคะ และฝาท้ายของเขานะคะ ออกแบบมาให้มี curve เล่นเส้นสายลวดลายนะคะ แบบ 3D แบบนี้มาให้นะคะ สวยๆแบบนี้มาให้เลย แล้วก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝาท้ายมาแน่นอนนะคะ สีแล้วก็ผิวพรรณเดิมทั้งลำเลยนะคะ คันนี้มีของแต่งมาให้ด้วย มีเหล็กค้ำท้ายสีไทเทเนียมมาให้แบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าท่านไหนนะคะที่สนใจที่จะนำรถไปแต่งซิ่งแต่งสวยเนี่ยเชฟโรเลตเป็นทางเลือกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงค่ะ และสำหรับ CHEVROLET COLORADO X-CAB 2.5 LT รุ่นปี 2015 คันนี้นะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะ เป็นเครื่องเสียงแบบ 2 ดินเนาะ ให้มาทั้งแบบ CD MP3 FM AM เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนั่นเองนะคะ เกียร์แบบ 6 สปีดนะคะ และคันนี้หลาย ๆ ท่านจะสงสัยมาก ๆ เลยว่าเครื่องแรงหรือเปล่านะคะ เกียร์แบบ 6 สปีด 150 แรงม้านะคะ ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันกันด้วยนะคะ รุ่นนี้ให้ระบบความปลอดภัยมา ไม่ว่าจะเป็นกุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ แล้วก็ ระบบ central lock นะคะ พ่วงด้วยระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกมองข้างนะคะ ปรับกระจกขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะคะ ภายในของเขาเนี่ยดูหรูหราแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลนะคะ ที่ให้มาด้วยโทนสีดำตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยคือสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งให้การระบายความร้อนเป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Duramax ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะ และจะบอกไว้เลยนะคะว่าคันนี้นอกจากจะมี warranty ให้แล้วนะคะ ว่าไม่มีประวัติชนหนัก ไม่มีประวัติพลิกคว่ำไม่มีประวัติจมน้ำแล้วนะคะ โบก็ยังจะพาดู trick ดูรถเล็กๆ น้อยๆ ให้นิดนึงนะคะ คานด้านหน้าเนี่ยเดิมแท้แน่นอนเลยนะคะ มีแผ่นพลาสติกกลมๆวางอยู่ 2 จุดนะคะ ด้านหน้า นี่คือแผ่นพลาสติกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนคานหน้า ไม่เคยชนด้านหน้ามาแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ แผ่นมอกอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยของคันนี้อีกรอบนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กระบะอเมริกันพันแกร่งนะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ มากันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นพี่ยักษ์ใหญ่ขวัญใจหลาย ๆ ท่านเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Ford Ranger Open Cab นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แรงนะคะ เพราะว่าคันนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้ากันเลยทีเดียวค่ะ ใครชอบรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ บรรทุกได้จัดไปได้เลยค่ะ และคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ สีดำเดิมทั้งลำเลยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ มี warranty รับประกันความพึงพอใจหลังการขายให้ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ โดดเด่นด้วยกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าสีดำด้านแบบดุๆแบบนี้เลยนะคะ ตราสัญลักษณ์ฟอร์ดอยู่ครบเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้าขนาดใหญ่แบบ multi-reflector นะคะ เข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเขาเป็นพี่ยักษ์น้องเล็กของกระบะพันแกร่งอเมริกันได้เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันนิดนึงค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ให้แม็กเดิมอัลลอยแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นขอบยางขอบ 16 นั่นเองนะคะ หายางง่ายนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ดอกยางแน่นๆ เน้นๆ อยู่เลยนะคะ ใช้งานไป 3-4 ปียังไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นกระจกมองข้างแบบปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าที่ครอบกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ สีเดียวกับกระจังด้านหน้าเลยนะคะ เข้ากันได้อย่างลงตัว เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตกันนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะคะ พิสูจน์ด้วยการใช้มือลูบนะคะ ตะเข็บตรงแนวไม่บาดมือแน่นอนค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ในซอกประตูนะคะ ก็จะมีหัวน็อตประตูต่างๆ นานาเนี่ยแหละ หัวน็อตคือสวยมากไม่มีการถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และสำหรับ Ford Ranger Open Cab คันนี้นะคะ มือเปิดก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตราสัญลักษณ์ Ford นะคะ โดดเด่นตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ผิวพรรณบางๆเดิมๆนะคะ รอบคันไม่มีประวัติชนหนักมาแน่นอนนะคะ ส่วนคันนี้นะคะไม่มีกันชนด้านท้ายมานะคะ เพราะว่าเป็นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ จัดไปได้เลย เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นภายในกันนิดนึงค่ะ โอเคค่ะสำหรับภายในของ Ford Ranger คันนี้นะคะดุดันไม่แพ้กับภายนอกแน่นอนค่ะ โทนภายในนี่คือดำขลับดำกริบเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะ เป็นเครื่องเสียงแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับ USB ได้นะคะ AUX ได้เนาะแล้วก็สามารถบลูทูธได้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกทุกอย่างเลย แล้วก็แอร์ของเขานะคะ เป็นแอร์แบบ manual ที่ใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ ปรับความแรงลมอยู่ที่ 4 เลเวลนะคะ แล้วก็ปรับแยกอุณหภูมิลมได้ด้วยนะคะปรับแยกอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังขับเกียร์แบบ 6 สปีดรุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่ายแน่นอนนะคะ เข้าเกียร์ถอยก็เพียงกำวงแหวนด้านล่างนะคะ ขึ้นแล้วก็เข้าได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกจริง ๆ ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ การันตีความใหม่นะคะ ด้วยเลขไมล์เลย เลขไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และสำหรับเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้านะคะที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ บอกไว้เลยว่าภายในคือกว้างมากนะคะ ใครหารถที่ทั้งบรรทุกได้นะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่แนะนำ Ford Ranger ไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ และสำหรับ Ford Ranger เป็นอะไรที่น่ารักมากๆสำหรับท่านผู้หญิงที่ใช้รถกระบะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ฝากระโปรงของเขานะคะ จะให้โช้คค้ำฝากระโปรงมาแบบนี้นะคะ เปิดฝากระโปรงเพียงนิ้วเดียวได้เลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ ใครชอบที่แบบประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงจัดไปได้เลยค่ะ ทั้ง 2 คันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดฝากระโปรงให้ชมความสวยกันอีกรอบนึงแล้วไปฟังราคากันค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบขาวๆนะคะ มาได้เลยค่ะ Chevrolet Colorado X-Cab 2.5 LT รุ่นปี 2015 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทค่ะ และสำหรับ Ford Ranger Open Cab นะคะ พี่ยักษ์ใหญ่ดุๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้รุ่นปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาท และทั้ง 2 คันนี้นะคะ ออกรถเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ ค่างวดเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครที่หารถกระบะนะคะ ไปบรรทุกไปแต่งซิ่ง ไปไว้ขับขี่ใช้งานมาได้เลยค่ะ ทั้ง 2 คันนี้ออกรถ 100 บาทออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ มีบริการไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่ และจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ ติดตามดูรถสวยตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ